มาเปเกมนี้เล่นง่ายๆไม่ได้ใช้สมองใช้แต่ดวงล้วนๆจ้า
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งโอ้
ไม่มา โอ้มองดูดาว
โอ
โอ้
้
ฮบ โอ้
โอ้
มาสักทีสิลูกมาเถอะโอ้ย
เอ้าว้ายว้ายลูกเดียวฉันก็จอดอยู่แล้วจอดได้จอดได้อยู่
ข่อยก็สั่งแต่น้อมบาท ของเพิ่นลูกเดียวจอดของเจ้าของเด้ ติดสีแดง
จัด จัดเลยจัดเออ
ตึก โอ้ มัน แต่ ดวงล้วนๆตัวนี้ โอ
ตึง
้ โอ้ยเรียน อยู่ไหนอ่ะโอ้เรียน เกมไม่ได้ใส่เสื้อโอ้
ว้ายได้อีกแล้วอ้ายชมพูมาแตกสองลูกแล้วจ้า
ปล่อยอีแม่ไอ้ห้องบาทเดียวหูข่อยเต้นดองดองมามา
แต่ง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 
ตั้งแต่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 ง
ดวงล้วนๆเลยเธอ โอ้ดวงล้วนๆเลย
โอ้ดวงเอาล้นเลียน
อ่า
ข่อยก็สิบ่มีดวงดอกเออ เห็นไป เทวดา
สีแดง
ไปเทวดาไปเรียน เออ โอ้ย ตั้งไหนจะมาถึง
สีแรงแรง
สีแดงแดงจะถูกจะแพงก็ขอให้แรงไว้ก่อนแต้ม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 
มา โอ้
เอาจกแดงว่าให้มันเบิดทั้งเรียนบัดนี้เฮาเอาจก
แดงจึงครึงค่ะ แมนโจกให้มันเบิดก่อนตึ้งโอ้แดงอีหลี
ฮะ ฮะเอาเรียนเอา
โอ้แดง
ดวงไผเนาะบัดนี้เนาะ เวรกรรมไผเนาะสิได้ผู้ขาเอา
โอ้ ตึ้งโอ้แดงจึงครึงเลย
เอาไปใส่เบิดว่ะ จักบาท
โจกให้มันเบิดสีแดงอ่ะมันจังสีเห็นสีอื่น
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ว้ายตั้มตั้มใครอยู่
โอ้ ได้แล้ว มาแล้วคุณ
อันคำว่าสีเขียวนี่จะมาได้ยี่สิบบาท
เออ
ปากเนาะ อ้าวว้ายโอ้ยตั้ม
โอ้ ได้แล้วอีหลีโอ้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้แดงมา
ชื่อใส่วะ
โอ้แดงมาอีหลี
เรียนเห็นเจ๊แปะได้หลายแล้วเด้
โอ้ คือได้แต่แดงแถวว่า
เฮ้ย
สีเหลืองหรือเปล่าใครจะได้
ยังเหลืออีกลูกนึงนะคะ ยังเหลือเหลียงใช่ไหม เธออยู่ซ้าย
คอยอยู่นี่
ว้ายตำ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 
โอ้ ยได้จอยคุณได้แล้วไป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 
ตำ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 
มาลูกเดียวจอดหรือเปล่ามาดูก
จอดตั้งไหนั
น
เหลืองค่ะ
โอ้
นั่น
ยี่สิบมาแล้วค่ะ
โอ้ยเอา
ตำแหน่งที่ต้องการมาสีชมพูสิบบาท
ไปใช่ล่ะ
สิบบาท ตำแหน่งที่ฉันไม่ต้องกา
มา ข่อยมารุ่นเบิ่งกันนะ
ร ก็มา
รุ่นเขียวค่ะ
ว้ายอิหยังนั่น
ว้ายตำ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 แล้วตำตำตำเอาเอาเอาว้าย
จอดแล้ว มาดู โอ้ ว้าย
โอ
ได้ร้อย้สิบบาทจ้าร้อยสิบบาท